กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีพี่น้อง ที่อยู่ลาวเนาะและก็กราบสวัสดีพี่น้องที่อยู่ไทยเนาะ และก็กราบสบายดีพี่น้อง อยู่ทางเมืองนอกเด้อ กราบสบายดีเอื้อยสบายดีอ้ายเด้อมื้อนี้เฮืองกะ เดึกเลยพี่น้องเอ้ย เก้าโมงแหละเฮืองกะสิมาเฮ็ดโจ๊กพี่น้อง ต้มโจ๊กให้แซมมี่พี่น้องเอ้ยแซมมี่นั่น เพิ่นเจ็บตาพี่น้องเอ้ยสงสัยเฮืองว่าน่าจะเป็นเจ็บ เจ็บฟันบ่นั่นนี่นะและและมันขึ้นไปหอดตานะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮืองก็เจ็บคือกันเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นไปหอดตาคือกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮืองสีมาต้มโจ๊กให้แซมมี่นะพี่น้องเนาะสิให้อันพ่อไก่เป็นคนป้อนพี่น้องเอ้ย
มันจะลอยเบิ้งทางตรงด้านเบิ้งนะ
เจ็บแขวมาหลายมือเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่ฮู้จักผู้ใด
เจ็บแขวมาหลายมือแล้ว
มันบ่ฮู้จักผู้ใดว่าเซิร์ฟ
กำลังต้มน้ำอยู่พี่น้อง
เห็นเด้
ต้มน้ำร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่จักประเทศไทยคนละบ้าน
กราบสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อสมีเจ็บแขวพี่น้องเอ้ย สบายดีในลูก
สบายดี
สมไอ้ไอ้ร้อยสบายดีในลูก
สบายดีย่อมือขึ้นไม่ร้อย
เอามือขึ้นไหมลูก
อืมไปแต่
อ่ะไอ้แบงสบายดีในลูก
สบายดีป่ะลุง
อ่า
เอาจักสีหาข้ามให้มันอุ่นท้องก่อน
สมีเจ็บแขวพี่น้องเอ้ยเจ็บแขวเจ็บฟันเจ็บฟันแล้วก็ขึ้นหอตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นกินข้าวบ่ได้ เพราะว่าเจ็บฟันก็เลยแม่เฒ่าก็เลยสิป้อนโจ๊กให้พี่น้องเอ้ย กำลังป้อนโจ๊กให้แซมมี่ เป็นไงลูกเจ็บแห้งบ่โอ้เจ็บแห้งพี่น้องเอ้ย
เจ็บดัง
หากกันนอนตื่นพี่น้อง <laughs> แม่เฒ่าป้อนเขาป้อนโจ๊กหลานพี่น้องเอ้ย
มันเขาแข่งหลาน
เฒ่าก็จะเป็นแพงหลานพี่น้องเอ้ย
อ่ะ กินเอา
แซมมี่เจ็บฟัน มื้ออื่นสิซื้อโจ๊กมาไว้อีกเนาะแพ็คหนึ่งเนาะ ซื้ออยู่ตลาดก่อนไปเซเว่นเขาเจ้าก็ขายเป็นกล่องคือเก่าซื้อสามกล่องมื้อนะ
เหาะ
ใครแต่โรงเรียนยังบ่เข้าซะนะก็สิเจ็บแขวอยู่เลยนี่อันโทรศัพท์นะยึดไว้เลยเด้อโทรศัพท์นะบ่ได้ให้เบิ่งเลยเด้อ
เจ็บตา
ยึดไว้ชั่วคราวเออ บ่ได้ให้เบิ่งแล้วเจ็บตาพี่น้องเอ้ย ยึดไว้ก่อนโทรศัพท์นะ ติ๊กต็อก อยู่หมดมื้อมันเจ็บตาแล้วเว้ย
เบิ่งดูหิดเบิ่งดู
แซ่บอยู่บ่ลูก
อืมแค่แน่กินยาอยู่เด้ กินได้อยู่ ไม่เขาเจ็บตานี่เบิ่งโทรศัพท์เขาก็ไม่
เจ็บตาหมดคุคนเฮากับพ่อเฮาแบ่งกับเจ็บตาได้นะ มีแต่ผู้เจ็บตาพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละเบิ่งโทรศัพท์หลาย ต้องอุ้มแต่น่ะ เจ็บบ่ลูก เจ็บบ่ล่ะ
จะมีเมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแต่เช้าพู เฉพาะเพิ่นจะอยากลงหานหาแม่เนาะ แม่ถามกินยังบ่ก็บ่กิน
คือบอกกินนั่นอันอัน นมบอกไม่ซื้อนมให้กับซื้อ
อืม แม่ก็ลืมแม่ก็เจ็บแขวแม่ก็
เขาบอกก็ลง
เออสิบอกแม่ก็บ่แม่ก็ลืม
ซื้อนมเด้อ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อเป็นแก๊สห่านไอ้ง้อให้ซื้อนมโอวัลตินเป็นแก๊สให้อืม
อืมมาไว้ให้ลูกกินนี้ ต้นลูก
ลืมแม่เอ้ยมื้ออื่นสิซื้อเป็นแก๊สให้
อย่าคืนเดี๋ยวนี้นี่
ให้พ่อเพิ่นเอา เจ็บแขวแห้งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ยแขวแมงพี่น้อง สิไปถอนออกหมดคู่เหล่มก็บ่ไหวมันหลายเหล่ม
เป่ามือแล้วสิมัน
เจ็บฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมพู้นเลยพี่น้อง
ผักบัวเลยลูก
ฟันน้ำนมนะเฮาสิได้ถอนออกบ่หรือแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ร้อยซิมบ่ท่านเนี่ยร้อยซิมเอากินลูกกิน บ่ท่านเนี่ย
บ้านตักน้ำ
อ้าวมีแต่ผู้อยาก
เอา
ตักน้ำให้เอื้อยนะไว้เอื้อยยังบ่สบายนะ
อยากบ่ร้อย
อืมเอาเอาจะเป็นอยากผู้นี้กะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่เฒ่าต้มข้าวเปียกใส่กระดูกหมูใส่กุ้งน้ำมื้ออื่นนี่แซ่บๆ
น้ำเร็ว
เอาหนักเร็วๆ
สามีเฮงมากินกุ้งแล้วสามีนะเด้น้ำทางล่างเจ้านะลูกแม่ตักให้เลยนะ
เด้เออบ่เห็น
หอดเลยแม่
เออ
เอาเอาน้ำห่อนนี่คน เอาน้ำเส้นให้น้องเอื้อยนี่ไป
ฮะ ฮ้อนบ่ลูกแม่คือตักน้ำฮ้อนวะ แม่ลืมบ่ยังแม่กะ
เอาเลยกินเถอะลูก
เอื้อยก็ใส่น้องตักน้ำให้พี่น้องเอ้ยใส่น้องแบงเอาตักน้ำให้เอื้อยมอดมอดให้แม่แน่ต้นน้ำฮ้อนทางล่างนะไปไว้แน่
เอาน้ำเส้นบ่เอาน้ำห่อน
สิบ่เจ็บแขวบ่น้ำเย็นลูก
น้ำเส้น
เอาตักไว้ไว้
เส้นบ่ไหน พี่นี่นี่น้ำเส้นตัวนี้นี่นี่บีบตัวนี้นี่
<laughs> จะมอดให้แม่ได้น้ำฮ้อนนะ
หอดเลย
โอ้เพิ่นว่าน้ำบ่ทันได้เย็นแล้วเพิ่นไปเปิดทางหลังให้มันเย็น
โอ้ยมันเย็นแล้วลูก
ไปไปมอดให้แม่แน่มอดมอดน้ำฮ้อนทางหลังให้แม่แน่ไว้มอดแล้วลูก
หมด
หมดแล้ว
โอ้ แบ่งคือเก่งแท้
ก็กินจนหมดจอกหนึ่ง
กินจะหมดจอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาร้อย กินหมดลูก
บ้างไม่เปลี่ยนเลย
ไปเอาตักน้ำให้อีเหลือไว้
มีแต่ผู้อยากพี่น้องเอ้ย
เนี่ยอันนี้คือการไม่เปลี่ยนแน่
อ่ะ
อ๋อแล้ว
เอื่อยแขกเอื่อยสุขสบายลูก
น้ำก็พันอาบสมบัติจากลูกอาบน้ำแล้ว
อาบแล้ว
อาบแล้ว
โอ้
อาบจะเว้น
นอนพักผ่อนเด้อพักพอพักก่อนโทรศัพท์นะเด้อเอายึดไว้เลยเด้อยึดไว้ก่อนซะ เบิ่งก็เดี๋ยวสิเจ็บตาอีกมีแต่นอนพักผ่อนก่อน
เห็นนะสวดนะ
อืม
เขาไปเดินเบิ่ง
อ่า
เออให้เอ๋มีกินน้ำเนาะ
เบิ่งมืดมือโทรศัพท์เกือบมืดมือเฮานี่แฮงมืดมือคัก
บ่อยู่ตกตุ้เต็มหมด
โอ้แพงเงินเอ๋มีเอ้าขาตักน้ำ
ไปเนี่ย
ค่ะตักน้ำพี่น้องไม่เฒ่าให้กินคำหนึ่ง <laughs> แต่อีตน <laughs> เมดแล้วพี่น้อง เพิ่นก็อยากจกมีอันเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ค่ะตักน้ำไม่เฒ่าให้กินคำหนึ่งบ่ลูกแซ่บบ่ลูก <laughs> แต่อีตนลูกชายพี่น้องเอ้ย
เอาแซ่บแซ่บ
เผา
แซ่บ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อมาอีกเด้อ
แซ่บ ป้าสบายดีใช่ไหม
เดี๋ยวมื้ออื่นซื้อมาอีก
ตายแล้ว
ดีไหม
เอาให้เอ๋มีนั่นก็ได้ มีระเบิด
ป้อนน้ำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย
เอ๋มีระเบิดเอาหอดตายแล้วไป
เอาเป็นอะไรลูกอิ่มแล้ว
จะหมด
อืม
ยังบ่ทันอิ่ม
ว้า ไผพันอิ่ม อุ
แค่นี้แหละค่ะว่าจงให้เอื่อยจงให้เอื่อยแค่นี้เอื่อยได้กินแน่
้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้หิว ตาอ้วนนี่แห้งหิวคัก กินกับกบเมื่อกี้นี่ ตาอ้วนกินข้าวกับกบมื้อนี้
ปิ่งโกบ
อบอบกินข้าวกับอบบ่ แซ่บบ่ อืมแซ่บ
นี่นะกินเท่าไรก็บ่อิ่มกินเงินเข่านะ
อืม อืม
ไม่ชอบหนูกินสี่ปั้น
เออสี่ห้าปั้น
อุ้ยสิบมาค่ำนี้เพิ่นก็กินข้าวได้กินกับไข่เค็ม
อืม
เป็นไรลูกมีแห้งขึ้นแล้ว กินแล้วยาน่ะ
อืม ยัง
กินแล้วบ่อืม
นี่เอาเอาพักยังในลูกนี่เด็ก
จึงมีแห้งกินผักนะอ่ะกินให้ไว้กินนั่นนะไว้ กินนั่น กินยาบ่หัวนี่หึ
น่ะ มัน
เดี๋ยวยาเครื่องเม็ดนะแม่เอาให้เครื่องเม็ดนะกินไว้ลูก
ยาย
เดี๋ยวนะแม่ปรุงไว้บนนอนนะแม่ก็ลงปนไว้
มันแล้วลูก ตั้งน้ำหอดกับยาก็ให้ที่ทั้งที่เยื่อ
แน่ เออโอ้ ลูกชายข่อยใส่ได้เด้อ
งามอายุมั้ง งามเห็น
มันใส่ได้ เป็นอะไร ยึดไว้เลยได้โทรศัพท์นะ
นี่บ่
ได้อยู่บ่แหละ
เอาไอ้มี่นี่นางโคกนี่เอ้ยนางลอยเอ้ยน้องลอยเอา
จ้างได้นะจ้างสี่สิบพันได้นะกินข้าวนะ กระเป๋าใหม่ได้แม่ซื้อกระเป๋าให้ใหม่เลยอยากอันอยากได้กระเป๋าอยากได้เงินแบบนี้
กินข้าวไปกินได้กับทอดนะฮัน อืม มันติด
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
แน่แล้วเฮ็ด
ไปเบิ่งผู้บ่าวบ้านนาโมงก่อน
กินหยังกันมันติดกันเนี่ย
จะเอ แม่เฒ่าป้อนโจ๊กซะมี่ เอาเป็นอีหยังอันนี้
สวัสดีพี่น้อง
ป้าคือมาหนาใส่นนเนียนแท้มื้อนี้ บ่ผู้บ่าว
เงียนเหนียง
เอาคือหนาบูดแท้เป็นอีหยัง เฮามาเฮามาล่าอันกับผู้บ่าวบ้านน้ำมงอยู่แล้วพี่น้อง ผู้บ่าวบ้านน้ำมงสิลงขายเครื่องซอยแล้วมื้ออื่นนี่
บ่ขอหน่อยใจเจ้านะ
แพงเด้แพงเด้แพงผู้บ่าวนะแพงบ่าวบ้านน้ำมงนี่บ่าวบ้านน้ำมงไปตาหักแท้
ขอหน่อยใจเจ้าแล้ว
น้อยใจหยัง น้อยใจหยัง
เจ้าต้องเอาใจข่อยบ่จังซี่
ฉันก็หักเจ้าคือเก่าหั่นแหละเอายามเอาใจก็เอาใจ บัดยามขายเครื่องใช้เวลาได้ไปเอาใจโอ้เธอก็ต้องเข้าใจที่รักที่รักจ๋า
บ่บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น
มามามาจับเนี่ยแพงเด้ แพงเด้แพงเด้ มาแพงแน่ หักขอยโย อืมหักโยหักโย
ฟังเจ้าอะ
คอยหักเจ้าได้เฮ้ย หักเจ้าที่สุดได้
ฟังเจ้านะ
สร้างหยังก่อนคำ หักเจ้าได้เฮ้ยหักเจ้าได้เฮ้ยหักเจ้าได้
สิไปเอาอั่น เครื่องมาขายคือบ่เอามาให้แถว
เครื่องหยังกระโพดขายได้ไหมเครื่องในห้างนะ
ต้องไปถ่ายตัวจริงเนาะ
เช็ดอะไรวะได้แล้วหาพันคนนะ เบาไก่สิเปลี่ยนอาชีพเลยพี่น้องเอ้ย
ได้
<laughs> ให้เพิ่นโพสต์ขายเครื่องให้เพิ่นว่างแห้งเงินวะ <laughs> ให้เธอเฮ็ดอิหยังเนาะเบาไก่ก็เตรียมสิเฮ็ดธุรกิจ ใหม่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนสิเฮ็ดเพิ่นก็สิขายอันออนไลน์ไปก่อน ว่างๆนอนอยู่เฮือน <laughs> เอาลูก
ข้อยสิ
โอ้ยอีตนเด้ นอนเอาลูกอยู่เฮือนเว้ยว่ามาดมไหมดมมือหน่อย
หาเงินซื้ออันนั้นก่อนพี่น้องมาแต่งก่อน
<laughs> แพงหาเงินซื้อมาแต่งว่าทีหลัง ช่องนี้ หักเจ้าคือเก่าเลยเฮ้ย
ขนาดกระบะยังมีปัญญา เอฟ ซี ว่ะ
ฮะ
ขนาดกระบะยังมีปัญญาใช่ปะ
ไพ่เปล่า
อ๋อ เอฟ ซี แล้วจะว่าว่า ยังสิได้บัตรบัตรมาแต่ง
โอ้ยบ่มีไผยาเนาะพี่น้องเนาะบ่มีไผว่าดอก ขี่หยังก็ขี่ไปพี่น้อง
เอาหยอกคือแม่พี่น้องเอ้ยพอได้แบบความฝันเนาะมันก็
ได้ซ้ำรถเก๋งนี่ก็ พอแห้งแล้วดีใจแหละซ้ำนี่เฮาอยู่แต่ละคุมื้อเฮาก็ไม่สิเดือดร้อนอิหยังพอพิลึก
เนาะ ให้
แนวกินก็มีอยู่
ให้เมื่อบ้านเนี่ยรถเก๋ง
ก็อย่าเอารถเอารถพอเฒ่าเมื่อพอเฒ่าก็บ่ได้ว่าแนวใด
ตัดสินใจผิดแล้วซื้อรถเก๋ง
ก็อย่าแล้วเอาไว้ขี่ในเมืองเอา เป็นหยังดอกอย่าคิดแนวนั้น ขี่หยังก็ดีหมดหั่นแหละ คะแนนมันเป็นของเฮา อาลาคลิปให้แน่ เอาขึ้นน้ำมันมาแต่งกับบัดนี้ เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ กราบสบายด
ลานี่ดีกว่า
ี เอาลาได้ไหมจ๊ะ
โอ้จิลานี่ก็บอก
ลาให้แน่เอา
สวัสดีพี่น้องฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนเนาะสมองสมองเนาะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงเนาะ สวัสดี
กราบสบายดี นอนหลับฝันดีเด้อ กราบสวัสดี
นอนรับไปไหนเงินหมื่นนอนตื่นไปไหนเงินแสน
โดย